คือจริงๆเราอยากคุยเรื่องของของผลกระทบที่เกิดกับสหกรณ์นะครับ ที่เป็นลงทุนในในเรือหุ้นกู้ของการบินไทย ซึ่งก็ส่วนหนึ่งมันเดินไปได้ ตอนที่การบินไทยเข้าสู่แผนฟื้นฟูเนี่ยกระบวนการสหกรณ์ก็ช่วยไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ช่วยกันเพราะเราคิดว่า ทุนที่เราลงเป็น แปดหมื่น กว่าล้านเนี่ยมันมันก็ควรจะดูแลสมาชิกนะครับ เพราะเป็นเงินของสมาชิก และอย่างที่ว่าสมาชิกเราเนี่ยมันไม่ใช่ คนที่เป็นบริษัทใหญ่ ต้องมองนะตัวสหกรณ์เป็นตัวแทนของสมาชิกนับหมื่นคน เอามาลงกันคนละนิดคนละหน่อย ทีนี้ว่าถ้ามันหายไปเลยเนี่ยมันก็คงลำบาก ทีนี้ว่าณเวลาเนี้ยปัจจุบันเนี้ย การบินไทยเขาเปิดหุ้นกู้ เปิดหุ้นใหม่ หุ้นใหม่ที่จะรับขึ้นราคาแค่สองบาทกว่านะครับ ทีนี้ถ้าจะให้เดินได้ คือต้องใช้เงินต่อเงิน ดังนั้นเราก็ชวน กลุ่มธนาคารเขาลงแล้ว ทีนี้เราก็การบินไทยเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยลูกหนี้เนี่ยเขาให้สิทธิ์เราที่จะว่าเราจะซื้อได้ แต่ว่าถ้าเราซื้อเนี่ยเราซื้อไม่ได้เนื่องจากติดปัญหาของกฎหมายและระเบียบของคปช.เราก็อยากจะให้คปช.เนี่ยผ่อนปรน ให้สหกรณ์ซื้อได้ในราคาพาแค่สองบาทกว่า สองบาทห้าสิบนะครับ เพราะเรามีความเชื่อว่าถ้าการบินไทยเดินได้และเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ภายในสามปีเนี่ย ราคามันก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ อย่างน้อยมันก็จะชดเชยส่วนที่ขาดทุน ไปก่อนหน้านี้ และทำให้สมาชิกกลับมามีฐานะได้ แต่แต่ว่าปัญหาข้อกฎหมายมันค่อนข้างซับซ้อนน่ะ แล้วมองคือถ้ามองแล้วว่าเราจะเอาสายการบินแห่งชาติไว้ไหม จะทำให้สมาชิก อยู่ดีกินได้เป็นเศรษฐกิจฐานรากต่อไปไหม ถ้าทำต่อไปเนี่ย นอกจากจะช่วยสายการบินแห่งชาติแล้วยังช่วยประเทศชาติด้วย แบ่งเบาภาระของรัฐบาล เพราะว่าทุกคนพร้อมจะช่วยกันเท่านั้นเอง